ขออนุญาตนะคะเคยเรียกเขาว่าอดีตเณรผีปอบเพราะก่อนหน้านี้เคยไปกินเป็ดสดๆอะไรแบบนี้แล้วหมอปลามือปราบสัมภเวสีไปช่วยอ่ะ
ครับ อ่า
ปรากฏว่ามันมีข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนบาดเจ็บแล้วไม่ยอมไปโรงพยาบาล
อ้าว
ตำรวจเกลี้ยกล่อมอยู่เป็นชั่วโมงสุดท้ายยอมแต่ก็ยังโวยวายอยู่เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ไม่มีอะไรเสียหายรถจักรยานอะไรไม่เสียหาย
โอ้ยพอแล้วไม่ต้องหัวเราะ แต่ฉันอยากจะเอาไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันต้องการอะไรอ่ะมันโซเชียลฉันมันแรงเนาะ
เออ แล้วตอนนี้จะเอายังไงจะไปโรงพักหรือไปโรงพยาบาล
จะเอาเรื่องมันอ่ะ แล้วจะเอาเรื่องมัน
เดี๋ยวเรียกมาให้เดี๋ยวเรียกมา
อยากคุยกับมัน
ไม่ใช่ว่าเป็น FC หมอปลาเหรอ
ไม่ใช่เป็น FC หมอปลาเป็นนักข่าว
อันดีนะ
ก็เห็นว่ามารถล้มตรงนี้ไปไหนมา
รถล้มตรงเนี้ยพอดีมาจากชลบุรีพอดี
ไปไหนนะ
มาจากชลบุรีพอดี
มาจากเพชรบุรี
ชลบุรี
ชลบุรี จะไปไหนเนี่ย
จะขึ้นเหนือ
จะขึ้นเหนือ
พอดี ผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่งชนรถเขาอะ
เออ
ไง
เราเป็นอะไรไหมเนี่ยเจ็บตรงไหนเปล่า
เจ็บตรงนี้
เออ
นี่ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นหน้าเห็นภาพจำได้เพราะก่อนหน้านี้เคยเล่าข่าวถึงเขาบ่อยนะคะ
จำได้ฮะ
เหตุการณ์นี้คือถนนพหลโยธินตำบลคลองขลุงอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ครับ
ตำรวจก็ไป นายเจริญทรัพย์ศรีนวลอายุ36คนนี้นะคะขออนุญาตนะคะขอเรียกตามที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้ว่าอดีตเณรผีปอบ
ครับ
คือข่าวดังแหละก่อนหน้านี้เขาถูกรถชน รถจักรยานยนต์มาชนนะคะนายวรนาถอายุ18เป็นคนขี่ นางสาวศิรนุชอายุ32นั่งซ้อนมาด้วย ทีเนี้ยนายเจริญทรัพย์อดีตเณรผีปอบคนนี้เขาก็เจ็บนะที่เท้าที่สะโพกถลอกตามตัวเต็มเลยเขา
เขาขี่จักรยานใช่ไหม
แล้วคุณผู้ชมจำจักรยานนี้ได้ไหม
สีชมพูใช่ไหม เออ
หมอปลาซื้อให้ตอนย้ายไปอยู่บ้านหมอปลาจักรยานสีชมพูเป็นจักรยานที่เขาชอบมากรักมากอ่ะ
ที่หมอปลามาช่วยแล้วพาไปอยู่บ้านด้วย
ใช่แล้วหมอปลาซื้อให้อ่ะ
แล้วก็ตอนหลังก็ออกจากบ้านหมอปลามา
ใช่เขาบอกเขาอยู่แล้วไม่มีความสุขเขาอยากออกจากบ้านหมอปลาแล้วก็ออกมาแต่จักรยานยังอยู่นะ
ก็ขี่จักรยานจะขึ้นเหนือเนี่ยเหรอ
แล้วเนี่ยมันโดนรถชนอ่ะ
โอ้โห
นายเจริญทรัพย์เขาก็บาดเจ็บนะคะ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าปั่นจักรยานจากชลบุรี
อ่า
จะไปลำพูน
อุ้ยลำพูนเลย
มาโดนชนที่กำแพงเพชร
นี่ปั่นจักรยานเหรอฮะ
ปั่นจักรยานคันนี้ นี่ค่ะทีนี้ค่ะตัวคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนนะคะก็ไปให้ปากคำกับตำรวจนะคะก็ยกมือไหว้ขอโทษ
ครับ
แต่ว่าเขาก็อาการสงบลงอะนะแล้วเขาก็ยื่นเงิน20ให้กับคนชนเขาด้วย แล้วก็เขียนตัวเลขใส่กระดาษด้วย แล้วก็บอกว่าเอาไปเสี่ยงโชคนะ
นี่นะฮะ
<laughs> นี่ไง
คือให้เงินคนชน
ตัวเองอะโดนเขาชนนะเขามาขอโทษ อ่ะให้เงินเขาเลย
ไม่โกรธละ
20ไม่โกรธให้เลขด้วย
ครับ
นี่ค่ะไม่โกรธค่ะคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็เลยบอกว่าก็ผมก็ขี่มาตามถนนปกตินั่นแหละไปซื้อของที่ตลาดคลองขลุงแล้วก็พอมาถึงตรงเนี้ยเจอนายเจริญทรัพย์ปั่นจักรยานมาเซแต่ปั่นแบบเซไปเซมาค่ะ
นี่ ครับ อืม
เขาก็เห็นว่ามีรถตามมาข้างหลังเลยหักหลบข้างทางก็เลยชนกับรถจักรยานของนายเจริญทรัพย์นะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันมากเขาก็เลยมองว่าอ่ะไม่เป็นไรถือว่าฟาดเคราะห์ร่วมกัน
ครับ
ก็มาปกติแหละแต่เขาออก ฝั่งขวาแล้วเราก็ออกตามใช่ไหมแล้วรถข้างหลังมาผมก็เบรกไม่ทันนะพี่เหมือนเขาชะลอแล้วก็เข้าสวนไปเลย
อ๋อ ก็เลยชนเลย
ใช่
ตำรวจก็เปรียบเทียบปรับทั้งสองฝ่ายนะคะ ที่ปรับทั้งสองฝ่ายก็เพราะว่าเป็นการขับขี่รถโดยประมาท
ครับ
แล้วก็แยกย้ายกันไป ตัวนายเจริญทรัพย์เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าก็เป็นห่วงนะถ้าปล่อยให้ปั่นจักรยาน
นี่เขียนใช่ไหม
เขียนค่ะเขียนตัวเลขถ้าปล่อยให้ปั่นจักรยานไปอีกเรื่อยๆก็กลัวจะไม่ปลอดภัยไงคะตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่ด้วยนะคะตำรวจก็เลยบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจช่วยก็แล้วกัน
อ่า ครับ
ให้ไปพักที่รีสอร์ทในพื้นที่ตรงนี้ก่อนพักให้หายเจ็บก่อน
อืม
จะไปต่อก็ค่อยว่ากันต่อนะคะ
ปั่นต่อไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
ยอมไปแต่กว่าจะยอมไปตำรวจบอกผมก็เหนื่อยกันทั้งโรงพัก
เออ
เหนื่อยทั้งโรงพักตอนแรกก็โวยวายหน่อยไงแต่สุดท้ายไปนะคะก็คู่กรณีที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนนะคะเขาจ่ายค่าที่พักให้นะ
ครับ อืม
ค่ารีสอร์ทที่พักจ่ายค่ายาให้จ่ายค่าอาหารให้นะคะ
ครับ
ก็จบกันด้วยดีแต่นายเจริญทรัพย์ก็เลยให้สตังค์เขาไป20ไง
อ่า
แล้วก็ให้เลขไปด้วยบอกไปเสี่ยงโชคเอาก็แล้วกัน
อ่า